สวัสดีครับผมบิวอีสานบ้านๆครับวันนี้นะครับ ก็พาสาวอีสานมาแก้มือครับ โอ้ฟ้าคือฮ้องเลยล่ะเอี้ย
อู้ฟ้าฮ้อง
ไปย่างๆฟ้าวย่างเลยซั่น
โอ้ยย่างบ่สูงเลย
นะครับ อาจสิมืดแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ใช้กล้องคนละตัว
ใช่ละ
นะครับมาพาสาวอีสานมาแก้มือครับมื้อนี้
ใช่ละดี
หลังจาก ทางพี่
เฮ้ย เกือบติดนี่ดึงขึ้นได้เด้
บ่เกี่ยวเด้อวะ
ใส่เบ็ด
พุ่นอยู่เทิงพุ่น
โอ้ยเกือบติด บ่ได้สิได้กินบ่
เอ้าหม้องหนึ่งคือว่าย่างเร็วอยู่
สิบ่ได้ว่าสิบ่ได้มีกินบ่วะ
เดี๋ยว บ่ติด
ยังจอมๆมา
เดี๋ยวมาเบิ่ง
เฮ้ย ติดนะ
เหลืออยู่คือเก่าปลาคือบ่กินเบ็ดวะ ไปซั่น
ข้างขาดบ่
กินน้ำโตมานำนี่ล่ะมึงส่ง
อ้าว ย่างขึ้นไปเลย
มาดิโอ้หามเลย
เอาเกลือไปใส่บ่
นะครับลองติดตามกันเบิ่งครับผม ไปครับ เบิ่ง กันต่อกันต่อ
บิ้วได้แล้ว ไปยังนะ
เฮ้ย ตัวแรกครับตัวแรก
เกือบติด
โอ้ยย่างตีน้ำตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่
ลุดลุดลุด
มามาเฮาสิจับให้
ฮะ
ไฟ
ของนู้นใส่ถุงรถเลยบ่นี่
โอ้ย
ยกเลยบ่นี่
ได้
ไปยังนี่ ไปยัง
ยกเก็ตตัวเนาะพี่
ลุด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  เขาปักบ่นี่ ไปยังนี่วันนี้บ่
ปลาเข็ง
ไปเค็งเค็งเอาปักเข้าตัว
เอาใส่ในถุงเลยเอาถุงห่อง
ปัก มันพึ่ง จับไปเลย เดี๋ยว
จับดีๆเด้อ
ปักเขานะ
โอ้ย
นั่นไปแล้ว
ตัวแรก เอาสิไปใส่มันย่างไก่หน้าเบ็ด
เฮ้ย
เสียบเงี้ยตัวบัดนี้
เอา
เอาเสียบไปเนาะขี้กระเดียนจับบ่
เฮ้ย
อย่าว่าจับขี้กระเดียนเอาไว้
ไม่จับก็ไม่จับ
ปกติคือบ่จับซั่นดอก เอาลองเสียบมึงดู
ไม่จับก็ได้
เอา <laughs> มาแล้วว่าบ่ใจวะ
น้องจับให้
เอามือหนึ่งเขาค่าถือกล่องอยู่เอา กอด นั่นละ
นี่สิบ่เนี่ยซื่อๆนี่
แล้วก็จับกออีก
สอดบ่ให้มันสอดอยู่บ่
สอดตัวหัว
เอาพ่อไปนี่ เนี่ยใช่ไหม เอาโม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 
เบิดแล้วเบิดแล้วย่างกลับขึ้น
เอา
ทางพี่ห่วย
ไป
เร็วๆฝนตกค่ำแล้ว
ทางไหนทางไหน
ทางหลังพี่ย่างกลับขึ้นทางเก่าพี่ ทางพี่ <laughs> ไปครับลอง <laughs> ถ้าติดตามกันเบิ่งต่อครับโอ้ นี่อีกหม้องนึงเสียบเนี่ย เอา
ลงไปที่ตะยานแล้ว
ก็โหลดว่าแต่อย่ากลัวมือเขาก็เป็นพ่อ
ปักใส่อยู่บ่เนี่ย
เอานี่ก็อีก
เข้าไป
อีก
ก็ตัวหน่อยเดียว
พ่อไปนี่ปล่อยเลย นั่นแหละโอ้สุดยอดเนี่ยครับสวยงามเลยทีเดียว โอ้มืดเด้ ถือกล่องมาผิดโตแล้ว
ไปตรงนี้
เหลืออีกอยู่วังหลังสองหลังนี่แหละ ยามมาก่อนอันนี้นะครับแต่ ปลาก็ติด อยู่นี่เงียบเบิดนี่เกือบเงียนี่ โอ้ลมฝนสิตกค่ำ
มันกินหรือว่าจั่งใดนี่มันคือหายเบิด
เดี๋ยว อ๋อ
จังไว้ตายค่ะ
ขอเอามือเขาเด้อ อ๋อ เออ เอออย่างนี้ซะละ ว้าสุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ใส่เรื่องได้ปะ
ไป เบิดแล้ว ได้ปลาเข็งตัวหนึ่ง เบ็ดน้อยหลังครับมื้อนี้
รอกันจับนอนปลานิลหน่อย
เอาปลานิลกับปลาเก่าตัว โอ้ลมลมลม ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็ ขอจบคลิปนะครับ พาสาวอีสานมายามเบ็ดครับ
มาข้ายามอีกแล้ว
มืดแน่จักหน่อย <laughs> ครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับจังใดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทางแฟนเพจ หรือทาง YouTube Channel นะครับอีสานบ้านๆ Channel ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับฝนสิตกแล้วครับ สวัสดีครับ มาครับบาทนี้สรุปมาสรุปยอดครับยามรอบสองบ่ได้ถือกล้องลงไปน้ำครับ ไป อึอึอึ อึเหยียบน้ำพี่เอามาเทใส่ถังพี่ พี่ทางพี่ไหม
ถังได้อีกอยู่ดิ
ทางนี้ มามามาครับผม
คิง
โอ้เค็งแต่เมียไงเลย
รุดรุด
นะครับ นี่ครับค่ำคืนนี้ เค็งติดแหลมก็มีครับ แม่ใหญ่ดีวะ เอ๊ะเอ๊ะ นี่ครับโอ้ ตัวบักเอฟ มันโฟกัสได้ไงบ้างนี่ครับ ปลาเค็ง ซีเมียครับอ้วนๆครับ เอาน้ำใส่ตักน้ำใส่
อะไรวะ
ไล่เติบ
หยิบไปหนามัน ตัวเห็ดไป
หากินแล้วมันก็ให้มันคุ้มตัวเนาะใส่มันคุ้มตัวเนาะ ข้าวปลา
เข้าไป
ก็แล้วอู้ค้างลายลาย
เอาไม่บอกพ่อนะ
ปาดโถ <laughs> น้ำค้างปลาไหม เอาฟ้า
อันนี้ฟ้าเขาไม่
อ๋อฟ้าขององค์บ่
แม่น
ค้างนี้กันละ
เอา สี่หา
<laughs> เอาทุ่งไปแม่บาท มาครับ จบคลิปแท้ๆครับบาท ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะไหม
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ทางใจอะไร
เหละ
โอ้ย
ครับผมสวัสดียามเช้าครับ มื้อนี้ก็นะครับเวลาก็ประมาณ นะครับตี 5นะครับมา กู้เบ็ดครับผม ไปครับลองติดตามมั้งครับว่าสิได้บ่ได้ครับ ไป 6นี่ครับ เช้านี้ นะครับมาแต่เช้าแหน่จักหน่อย มาแต่ดึก โอ้ใจหยาครับ ไปลองครับลองติดตามมาครับเสียงอาจสิ <laughs> ใหญ่นิดหน่อย ครับเพราะว่านอนหัวแต่ตื่น อยู่ไสล่ะ ใส่ก็ใส่หมุนป่าหมุนดงเลยครับ หลังแรกครับ เจอปลาสวบน้ำไหม มันคือบ่สวบเบ็ด หลังสอง มากับสาวเมื่อคืนได้ ปลาเข็ง สองตัวเป้อสามตัวครับ กับปลาค่อตัวหนึ่ง มาครับลองติดตามกันเบิ่งครับ ครับวันนี้เห็นแล้วตัวนึงครับ เจอปลาโอ้ปลาดุกครับปลาดุก เดี๋ยว โอ้ลังอันสาวอีสานเสียบเงียตัวนี้ โอ้นะวางเบ็ดกันครับ จะไหนลองปลา ยังอยู่กลางน้ำเลย <laughs> ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็น โอ้มันติดมินๆตัวนี้ เดี๋ยวครับลาก โอ้ ลากลากลาก ลากขึ้นน้ำมันครับ โอ้โหเกือบตด สิยกก็บ่กล้ายกครับ ความชัวร์เอาความชัวร์ครับ โอ้ โอ้ขี้ตม เรียบร้อยครับผม ปลาดุก ปลาดุกครับ เช้านี้นะครับ ได้ตัวเดียว เบิดแล้วครับ หลังสุดท้ายพอดี หลังนั้นสาวอีสานเสียบเหยื่อไว้ พอได้ป่นตื่มกัน โอ้ พอได้ป่นตื่มกันอยู่ครับ ครับผม เช้านี้ครับ ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับ โอ้ ขี้ลายอีหลีครับ บ่สู้สาวอีสานเมื่อคืนครับ เมื่อคืนได้หลายอยู่ ไปครับ สำหรับเช้านี้นะครับ ก็ขอจบคลิปนะครับ มากู้เบ็ดนะครับ ไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ บรรยากาศยามเช้าครับคุณ นี่ครับ ตอนนี้น่าจะประมาณตี 5 ครึ่งแล้วครับ เดินนี่อนาคตจักหน่อยก็ใส่เบ็ดใส่หยังบ่ได้แล้วครับ เขาเจ้าสิสร้างบ้านจัดสรรว่าซั่นครับ